ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนฝนเคลื่อนเข้า 33 จังหวัด วันนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันศุกร์ที่ 10 มิถุนายน โดยล่าสุด กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือน พื้นที่ฝน 33 จังหวัดในวันนี้ ในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก เชียงใหม่ กำแพงเพชร เชียงราย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม เลย อุดรธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี สระบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม นครนายก ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี จันทบุรี ตราด เพชรบุรี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง กระบี่ ตรัง สตูล และกรุงเทพมหานครปริมณฑล โดยพื้นที่ฝนในวันนี้มากสุด 40% ของพื้นที่ที่ภาคเหนือ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก รองลงมา 30% ของพื้นที่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และกรุงเทพมหานครปริมณฑล ในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมจะพาดผ่านประเทศเมียนมา และลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ปกคลุมทะเลอันดามัน ปกคลุมประเทศไทย และปกคลุมทะเลอ่าวไทย ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณภาคกลาง สำหรับบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย จะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ